ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ก็อยู่กันในเกม The Mimic อีกนะครับ ก็วันนี้มากับเพื่อน3คนนะครับ เดี๋ยวจะผ่าน chapter ใหม่นะ chapter ที่มีชื่อว่า Nightmare Circus นะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดไมค์ Discord ไปเลยนะ
ไม่โหดจังวะ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วไปคลิปมา
โอเคครับผม
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
รุ่นนี้กูน่ารุ่นนี้น่าจะเปลี่ยนชุดดีกว่าเอาชุดม่วงๆมาดีกว่าจะได้เด่นด้วย
<laughs>
ชุดนี้เดียว
แป๊บนึง
กูสร้างแล้วเพื่อนกูสร้างแล้ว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 
เอาปกคลิป เอาปก
ไหนไหน
เอาปก
ไหนไหนชุดกูได้ไหน
เอาปกคลิปก่อน
ไหนไหนชุดกูได้ไหม
แป๊บนึงนะ
พอปกคลิปไม้หันไปดิ คลิป
โอเคแป๊บนึงน้องชายพี่
หันมาดิ
รีบไงแล้วเขารีบไง
มากดเลยวะ
เออก็เลยก็เลยก็เลย เปิดคลิปแบบไม่เป็นทางการอะ
จริงๆให้กูเปิดคนเดียวก็ได้นะเพราะแบบว่ามึงก็แบบว่าเขาอะไรกว่ากู
กูก็อัดไง
กูรู้ว่ามึงอ่ะ
กูเลยเปิดด้วย
มึงก็ต้องเปิดก็ได้ไง
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมว่าจะใส่หูฟังนะฮะเสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะ
แล้วจบเลยดีกว่า ทำไม ทำไม ทำไมพวกมึงไม่ไลฟ์เลยวะไลฟ์สดไปเลยจบ
ช่องโหช่องยอดซับ10 กว่าคนให้ไลฟ์เพื่อ ใครจะดู
ว่างั้นแหละ
ถามจริงใครจะดู ไม่คลิปไหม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 โอเค
คือว่า skip เลย skip อะไรวะแป๊บนึงนะ
ไอ
ไม่โหลดไม่โหลดไม่โหลด
วิดีโอไอ เข้ามาดู
แต่เกมดังเว้ย
Nightmare Circus นี่กูมีแค่ชีวิตเป็นไงโ
ครับสวัสดีทุกท่าน
เสียง
อ้โห
พวกเองจะดังเสียงเกมแล้ว
โอเค
ครับสวัสดี
เล่นเลยปะ
นี่เพื่อน
แป๊บนึงรอ
รอก่อน
เล่นอะไรเงี้ย
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
เอาจะเล่นละจะเล่นหลับเดียว
นี่อะไรเงี้ย
ไม่จะเล่นปะล่ะจะเล่นไหมล่ะ
นี่แล้วหรอ
ไม่จะเล่นไหมล่ะถามก่อนจะเล่นไหม
จะเล่นไม่ได้จะได้จะเล่นไหมจะเล่นไหม
มึงเออกูเล่นด้วย
โอเคเดี๋ยวขอเพื่อนเพิ่มอีกคนนึงนะฮะ
อ่างั้นก่อน
โอเคอ่ะเอาเพื่อนมาเพิ่มเองแล้วนะครับอีกคนนึง
ฟังน้องเหนือบนก่อนนะครับผม
แนะนำตัวไหม
เขาก็เปิดช่องเขา ข้ามมาข้ามมา
ข้ามเพื่อนอยู่ข้ามเลย
เอาค่าจ้างมาด้วย
ไม่ต้องถามหรอกมันข้ามอยู่แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอปรับภาพเกมหน่อยก่อน
ไง ว่าไง
มานี่มาเดี๋ยวกูบอกจุดกล่องมามานี่ตามกูมาเดี๋ยวกูบอกจุดกล่อง
เออพาไปดูจุดกล่องก่อน
มึงไป standby คนละกล่องเลยปะเออ
นั่นแหละแต่แล้วกูถามก่อนใครจะเป็นผู้กล้า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ย
เปิดไอ้เหนือไปผู้กล้าคนเปิด
เออเดี๋ยวกูเปิดเองเพราะว่ากูเปิดปุ๊บกูต้องไม่ไปจุดเกิดเลยเพราะงั้นเดี๋ยวตายเอาใครเปิดนะเอา
เอา
กูถัด
Oh my!
แล้วใครมันไปเปิดไว้พวกตีน
I wasn't expecting something
ไม่ตายโนใครเปิด
เหี้ย
เออ
วะเนี่ย
This is wonderful. I haven't had
ไอฟิวไง
ไอ้มัน
human flesh
ฟิวไอ้เวรกูจะไปเกิด
human guests in ages.
กูจะไปอยู่จุดกล่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
กูว่ากูตาย
Let's have some fun.
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจ
How about a little game of tag?
ไม่กูว่ากู ไม่กูว่ากูตายแน่เพราะกูอยู่ใกล้หินเหี้ยเลย
I'll be it the entire time while you all
อ่ะ
รีบหนีเลยรีบหนี
do your best to run.
นี่รีบวิ่งไปจุดเกิดเพื่อน
<laughs>
เขาบอกว่าจุดเกิดเป็น safe zone ที่ดีที่สุดเพื่อน
มึงคิดว่ากูเร็ว มึงคิดว่ากูเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคกูเห็นมาไปละ เดี๋ยวเปิดกล่องรอ
เร็ว ขยับดิเพื่อน
มันมืดมากเลยอ๋อใช่ไม่ได้ถือตะเกียงนี่หว่า
กดย่อนะเพื่อนกดย่อเดินนะมันจะได้ไม่เห็น
หนึ่งกล่อง ได้หนึ่งกล่องแล้วนะได้หนึ่งกล่องแล้วได้หนึ่งกล่องแล้ว
โอเคโอเคกูกำลัง
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูเริ่มจากซ้ายก่อนแล้วกัน
ไม่อัดคลิปดีกว่าว่ะค่อยอัดตอนที่ไอลีโอมาเฮ้ยตอนที่พี่เรามา
โอเค
เฮ้ยมันวิ่งไปหาใครอ่ะ
ใครมันโดนวะนะ
อ้าวฟิวโดน
ฟิลตายแค่สองรอบนะเพื่อนอย่าตายเยอะนะเพื่อน
ฟิวอย่าตายเยอะนะ
พอดีเพื่อนคนนี้เขาไม่รู้อะไรเลยนะฮะเขามาเล่นกับผมเลยนะ
โดนสด
ไอ้กระจอก
ไม่เจอใครวะ
เรามันแล้วไงแล้วมันมาไง เกือบแล้วกู เดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายไอ้เจ้ารอไปฝั่งขวาดิ เจ้ารอไปฝั่งขวาหน่อยน้องชายพี่
เออเนาะ
มาตามใครอ่ะ
มันตามไอ้เจ้าไอ้เจ้ารอให้เรา เอ้ยแล้วมันว้าไปไหนอ่ะ
หนึ่
อ๋อก็เดิน
งสองสาม
ทางกูเพื่อนทางกูมันเดินทางกู
นี่ทางกูทางกูนี่
มันวิ่งไปหาใครอ่ะ
ฟิลวิ่งไปหาใครวะ
ทางกูเนี่ย
ฟิลทำไมวิ่งไปหาใครวะให้ไปจุดเกิดเพื่อนถ้ามันไปหาใครให้ไปจุดเกิดนะ
ทางกูทางกูเลย ตรงกูนี่แหละกูรอให้อยู่
ไม่ไม่ไม่ก็ใต้พวกรถพวกอะไรเงี้ย
เออไปใต้รถไปใต้บันไดรถแต่เพื่อนมันจะรอดได้
ใต้บันได
เปิดกล่องสองเลยเพื่อน
กูกำลังรอตีนให้อยู่
อีกกล่องนึง
ไปเลยเพื่อนกูรอตีนให้อยู่เพื่อนไปเลยเพื่อนกูรอตีนให้อยู่
เอ้ยใครล่อไว้ตรงจุดเกิดให้หน่อยเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องฮะ
เราจะเกิดเรื่อยๆนะเพื่อน
รออยู่
เปิดกล่องเรื่อยๆ
รออยู่รออยู่รออยู่
เอาเรื่อยๆเลยเอาเรื่อยๆนะ
เอาเรื่อยๆนะเรากำลังเปิดกล่อง
เหมือนกันกำลังไปเกิดยังกำลังหากล่องกูไม่รู้กล่องเลยกล่องอยู่ไหนบ้าง
ไปขวาไปขวา ไปขวา
เปิดแล้วหนึ่งกล่อง
ไปก็ได้มันอยู่แต่มันใช่กล่องซ้ายกล่องยากสุดอ่ะ
เจ้าล่อไว้เจ้า
เออหากูดิ
ผีมันกำลังมาตรงเราเพื่อน ไอ้เจ้าล่อเร็ว
เปิดก่อน ไม่ได้หรอ
เอ้ยเราเปิดไว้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 เจ้าเปิดกล่องไว้
เปิดกล่องแล้วเพื่อน
ผีมันอยู่ตรงเรา ได้ยังเจ้า
ได้แล้วเดี๋ยวกูรอให้
เจ้าผีกำลังไปเจ้าผีไป
เออ เออกูรอให้อยู่เปิดเลยกูรอให้อยู่
เดี๋ยว เราเปิดกล่องอยู่เจ้าหนีไปเจ้า
หนีอยู่หนีอยู่
เปิดไปกี่กล่องแล้วเราเปิดไปกี่กล่องแล้ว
ไม่รู้ว่ากูเปิดไปกล่องแล้วเพื่อน
เราเปิดไปสองแล้วเราเปิดไปสอง
กูเปิดไปสองกล่องแล้ว
เราเปิดไปสองแล้วเราเปิดไปสอง
เหมือนกันเปิดไปสองแล้วเพื่อน
อยากโดนผีฆ่าจังเลย อยากโดนพี่ฆ่าจังเลยครับน้องสาว
ไอ้เจ้าเปิดไปกี่กล่องแล้วเจ้า
เราเปิดไปหนึ่ง
สอง
มันมีทั้งหมด7 กล่อง
เหรอ
เอ้ยเราเปิดไปสอง
เพื่อนแล้ว เปิดไปสองนะ
เราเปิดไปสองเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ดกล่องเจ็ดกล่องเราก็
อ้ายเดี๋ยวกู รีบเปิดรีบเปิดเดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
เราเปิดไป เรา
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูรอให้อยู่รอให้อยู่
เราเปิดไป
ตรงไหนอ่ะกูไม่รู้ว่ากล่องอยู่ไหนวะ
เราเปิดไปสองแล้วอ่ะไอหนึ่งเปิดไปกี่อ่ะ
ไอ้ฟิวมึงเก่งมากเลยเพื่อนอยู่ที่
ไอหนึ่ง
ไอ้ฟิวมึงเก่งมากเพื่อนอยู่กับจุด safe zone เลยครับ
<laughs> คนไม่รู้เลยไงเพื่อนเอามาลากขาเล่นด้วยก็ตรงนี้แหละเพื่อน
อ๋อ
ผีวิ่งไปไหนอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตะมุยตะมี ผีน่ารักจุงเบย
เปิดกล่องแล้วเพื่อนกูกำลังเปิด
ผีน่ารักมากใช่
หากล่องไม่เจอ
กล่องเพื่อนกูกำลังเปิดกล่องกูกำลังเปิดกล่อง
เปิดเลยเพื่อนเรื่อง
กล่องสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่รู้
อาจจะใช่ อาจจะใช่อาจจะใช่ เดี๋ยวกูล่อผีทางซ้ายให้ก็ได้เดี๋ยวกูล่อให้มันเข้าหน้าหากู แล้วไปขวาเนี่ยเอ
ไม่เพื่อนออกมาแล้วเปิดเลย
เฮ้ย
อ
ชิวชิวชิวแต่แรกชิวมา
แต่ครั้งเนี้ยเดี๋ยวเอาไอ้ฟิว
ไอ้
เฮ้ยเปิดมาที่ทีโพส
ไอ้ฟิว เดี๋ยวกูแนะนำให้ฟิว
To the greatest show of
ให้ฟิวไปดูให้ดิใครจะดูให้อ่ะเดี๋ยวกูหาให้ฟิวดูให้อ่ะ
and final act. We will be playing a little game called
เอาบทมาก่อนนะครับ
Hide and Seek.
ผมก็แปลไม่ออกนะครับมันพูดอะไรมัน
On the count of three, you all hide.
พูดภาษาอะไรไม่รู้ นะ มันก็ภาษาอังกฤษเลยแหละแต่ผมฟังไม่รู้
And don't let me catch you.
เรื่องจริงๆมาเพื่อน
One.
อืมแม่งโคตร
ไปไปไปค้างค้าง ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
อืม
เดี๋ยว
ให้เองไปก่อนเลยเพื่อน
เดี๋ยว ต้องเปิดอะไรบอกว่าถึงว่าเปิดประตูข้างใน
อ่า เดี๋ยวให้ไปฟิว
ทำไมเสียงเป็นไรเจ้าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ใช่เหรอ
อืมห้าคิวมันเป็นตัวคิว
จำไว้ดิ สัญลักษณ์อะ
ผีตัวนี้วิ่งเร็วมากนะเพื่อนถ้าสมมติจะสัญลักษณ์ก็พิมพ์มันเนี้ยพิมพ์เลขข้างบนก่อนเพื่อนแล้วค่อยพิมพ์แล้วก็พิมพ์เท่ากับข้างหลังพิมพ์เท่ากับต่อแล้วก็เนี้ย แล้วก็เลขข้างแล้วก็เลขที่อยู่บนไพ่เพื่อน เฮ้ยฟิวอย่าเพิ่งรีบวิ่งไปดิฟิว
เออโอเคน้องชายพี่
ฟิวนายรีบวิ่งไปทำไมเพื่อน โอ้โหสุดยอดจริงๆ
เก่งมากเพื่อน
นายรีบ วิ่งไปทำไม อยู่ไหนวะเมื่อกี้อยู่ซ้ายขวาฟิวเมื่อกี้วิ่งไปซ้ายขวา
เราสปีดลงมาก่อน
ทำไมฟิวเงียบแบบฟิว
มันพ่อนอน
อ๋อโอเคเพื่อนได้ ว่าตอนนี้ก็อัดดึกนะตอนนี้ก็อัดเที่ยงคืนนะครับ
ข้างหน้ากูเลย
ไม่แปลกนะครับ เพิ่ม
ข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูเลย ตัวนี้หายตัวได้นะจะตายแล้ว
โอ้โหมันอยู่นี่เจ้าเราไม่รอดแน่เลยเว้ย มันวิ่งมาหาเราเพื่อน
เจอละประมาณ
เราหลบตู้
เลขอะไรวะ
เราหลบในตู้อยู่เพื่อน
1A 3A อ่ะ
เราอยู่ห้องใต้ดินเราจัดการให้เราจัดการให้
เรียนนะฟิว
หาเลย มันอยู่ไหนอะ
5Q 5Q อยู่ตรงห้องกลางห้องกลางเนี่ยแบบห้องขวา
เนี่ยไม่เจอไพ่เลยเพื่อน
เดี๋ยวกูลองเดินไป
อะไรห้า
เจอกันสองคนเนี่ยเพื่อน
ห้าอะไรห้าอะไร
ฟิวฟิวฟิวอัดก่อนฟิวฟิวอัดก่อนฟิว
ห้าห้าคิว
5Q
ฟิวอัดก่อนฟิวอัดก่อนเพื่อน
5Q
ระหว่างเพื่อนขึ้นไปกัน รอผีได้มากับเพื่อนแล้วค่อยรอผีได้มาก่อน
โอเคห้าคิวแล้วห้าคิว
จะได้แน่ใจ
เจ้าไม่ใช่เจ้า
สี่คือเก้า
อันนี้ไงนี่ไงใช่ปะ
แล้วห้า
เออ
เออมาแล้วนี่บอสไฟเก็บมีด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 มีดมีดมีด
เออนี่
มีด
ไอ้เหี้ยกูไอ้ยี่ไม่มึงมั่วซั่วยัง
รอฟันรอฟันเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกจังหวะฟันเดี๋ยวกูบอกจังหวะฟันเดี๋ยวกูบอกจังหวะฟันรอเดี๋ยวกูบอกจังหวะฟัน
ไหม
เพื่อนมันสไลด์ได้ด้วย
ไหมมึงลงไหม
กด
ได้
นี่เพื่อน
วิ่งแล้วก็ย่อกดวิ่
มึงวิ่งหลบ
มันจะพ่นกินปาก
งแล้ว
วิ่ง
เพื่อนระวังมันพ่นกินปากมันจะพ่นกินปาก
ก็ย่อ
อุ้ยมันมีตาไฟตาไฟหลบหลบไว้หลบไว้หลบไว้ตาไฟหลบไว้หลบไว้ตาไฟหลบไว้หลบไว้
คืออะไรวะกูไม่เข้าใจ
เนี่ยเพื่อนมันจะพ่นกินปากเพื่อน
ตาไฟอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่ามันจะพ่นกินปากมันจะปล่อยปากมา เพื่อนลองพื้นนะลองพื้น
วิ่งแล้วก็ วิ่งแล้วก็กิ้งมันคือสไลด์นะเพื่อน
ดูแล้วดูแล้ว
รู้ละ
วิ่งแล้วก้มหรือเปล่าวิ่งแล้วก้มมาคืออะไร
โดน
อืม
เนี่ยเพื่อน
ฟังนะครั้งเนี้ยมันจะมี
เดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวเราก็บอกเดี๋ยวมึง
เพื่อนหน้าครึ่งหลอดแล้วระวังหมวกด้วยเพื่อนหน้าครึ่งหลอดแล้วระวังหมวกด้วย
เหมือน
เพื่อน
หลบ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 
เหมือนเล่นก่อน
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายอยู่นอกสีอยู่นอกสีแดงดิ
หลบหลบ ไอ้ไม้ไอ้ไม้อะไรอ่ะไอ้ไม้อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรมันต้องทำอะไรกูไม่รู้ไม่ได้ดู
อยู่นอกสีแดงอยู่นอกสีแดงรอ
มันต้องหลบมันต้องหลบสีแดง
ฟังจังหวะรอ
หลบสีแดงหลบสีแดง
บอก ไปตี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 ตีไปตี
อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ได้นี่หว่ายังไม่ใช่
อ๋อถ้ามันวางมือก็ต้องไปตี
ยังไม่ใช่จังหวะมันยังไม่ใช่จังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะนี้ รอ ต้องรอจังหวะมือตีลงมาเพื่อนถ้าแบบค้างนานคือเราตีได้เพื่อนมีเยียบเพื่อน
อันนี้ต้องหลบยังไงอ่ะอันนี้ต้องหลบยังไงเนี่ย
ตรงนี้ก็กิ้งไงเพื่อนก็หลบแล้วก็ไปตีไปตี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 ไป
นี่ไงตีแล้ว
เออไปรถเยอะอยู่รถเยอะอยู่ ไม่ได้แล้วเพื่อน
อะไรวะตะกี้นี้ต้องหลบยังไงนะเพื่อนตะกี้นี้ต้องหลบยังไงนะ
นี่ไงก็วง
อุ้ย
วิ่งเฮ้ยเหี้ย คนกินปากเพื่อนมันคนกินปากแล้วระวังเพื่อน คนกินปากไม้ระวัง
เออรู้แล้ว อุ้ยจะตายเพื่อนเลือดเหลือนิดเดียว
โอ้ย เฮ้ยจะตายเพื่อนถ้ามีเอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ดูเลยวะไม่ดูเลยเอาเราเจ้าอ่ะเจ้าหลุดเหรอ
เออ เออ ขอโทษครับพี่ เราตายแค่หนึ่งมันไม่เป็นไร
เออจะได้ดีละจะตายเพิ่มกูว่าตายแค่หนึ่งกัน
ที่นี่ที่นี่
ไป หยุดมองหน้ามันจะไล่สัตว์ปล่อยมือก็ หิวโดนกูเต็มเลยสัตว์อันนี้
พยายามอยู่ตรงกลางไว้เข้าใจแล้ว
ถ้ามันฟาดมือลงมาใช่ป่ะเราถ้ามันค้างนานคือเราไปตีได้เพื่อน
เออมันจะมีสีฟ้าขึ้นด้วยเพื่อน
อันนี้ป่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงนี่ไง
ใช่เพื่อนทำไมไม่ใช่ล่ะ
สีฟ้าแบบนี้ไง
ตีเลยตีเลย เดี๋ยวต่อไม่ได้เพื่อนไม่ใช่เพื่อน
กลางกลางกลาง
อันนี้มันฟาด 200,000อันนี้ฟาด200,000
ผมนะ
ตีได้ป่ะ ไม่ได้ อ๋อคือต้องรอจังหวะฟาดมือลงมาอย่างเดียวเพื่อนเนี่ยถ้าใช่อันนี้คือจบ
ยังไม่ถึงจังหวะไอ้สัส
ใช่เพื่อนไม่ใช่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 
บางครั้งก็ไม่ใช่
อันนี้อ่ะใช่
เอ๊ะมันเรียกโบราณใช่ป่ะเอ๊ะเปล่าเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ป่ะ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เห็น
ใช่
ใช่
ปะ ไอ้บอสไฟมันง่ายเพื่อนไม่ได้ยากเลยเพื่อน
ไม่ได้ยากแต่คนเล่นโง่
อืมใช่ คนตายคนแรกกับโง่
มึงตายตัวเดียวไอ้สัส
<laughs> แค่คำมึงนะครับ
ก็มึงเหลือหนึ่งชีวิตดิเหี้ย
อันนี้เป็นแค่มุกนะครับอย่าซีเรียสนะ
กูเดานะอุ้ย
จะเหลือหนึ่งชีวิตได้ไงวะ
โคตรเกลียดที่นี่มากเลย
โอ้ยเอาโดนกูเหรอโอ้โห เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ก็ดูทางข้างหน้าทางข้าง ก็ดูพื้นที่ตัวเองอยู่อ่ะ
โคตรชั่ว
โอเค มาละ ยังไงต่อมองหน้ากูยังไงมองหน้ากูแล้วยังไง มืออะไร
มองกูอะไร แต่แล้วมันมองมาหากูอ่ะไอ้เหี้ย มองมาหากูทั้งนั้นที่กูอยู่
ไปเล่นเฮ้ย
ไป
ไกลสุด
มือลงมาอีกแล้วมือลงมาอีกแล้ว
แล้ว
พลาด
ยังไม่ใช่จังหวะกูก็บอกอยู่กูบอกให้รอมึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับครับโค้ดครับครับ
เอ้ยของลองแป๊บนึง
ครับโค้ชครับครับครับได้ครับพี่ครับโค้ชได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับโค้ดครับโค้ด
พี่ชักไม่ใช่แล้วโอเค
ต้องฟัง
ต้องฟังโค้ชนะทุกคนต้องฟังโค้ชนะ
ต้องฟังโค้ชเจ้า
ก็ดี
ไม่เชื่อมือ
สไลด์หลบคมๆว่ะ
กูดูเลยเหี้ยดูจนได้
เลือดกูเหลือน้อยแล้วเนี่ยโดนฟาดทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย คนกินปากวะ
มันหมุนคอว่ะ
ปากไม่กินปาก
แต่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันเหลือใจอุ้ย
โอ้กินปากดีกว่า โอ้ยโอ้โหเกือบตายวู้
ไอ้เหี้ยฟิวแตกไอ้เหี้ยฟิวตายเลยไอ้เหี้ยฟิวตายเลย
เกือบตายแล้ว ฟิวแตกไม่เป็นไรฟิวไม่เกินใหม่ปะฟิวไม่เกินใหม่ปะถ้าจำไม่ผิด
คือมันเกิดได้อีกรอบนึง
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมันตายตั้งแต่ด่านสองแล้ว
เออใช่มันตายอ๋อมันตายเพราะมันขวาเลยไป
อ๋อเหรอ
ใช่มันตายด่านสอง
โอเคหมดแล้ว
เจ๊กินปากแล้ว
ไอ้กินปากนี้แรงสุดแล้วเนี่ย
ใช่เพื่อน
หลบยากสุดละ
ต้องคอยมองพื้นนะเพื่อน
อะไร
มองมองหน้าเดี๋ยวไปก็โดนเตะ
มองที่อะไรสัตว์ เอ๊ะใช่ยังวะ
ไม่จังหวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะไม่ได้ไม่ใช่จังหวะอันเนี้ยซ้ายขวามึงดูดีๆเลยซ้ายขวา
ยัง
นะครับโค้ชยังไงครับไหนบอกผมหน่อยสิครับโค้ชมา
รอดูจังหวะเราดูนี่ขวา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 ไปแล้ว
พวกกูตาย
อืม
โอ้ยเหลืออีกชีวิตนึงไม่นะ
เอาครึ่งหลอด เฮ้ยมึงดูครึ่งหลอดมันนะครึ่งหลอดมึงหนีด่วนเลยหมวกหนีหนีรอเลย
นี่ถูกทาง นี่
รถโคตรน้อยอ่ะ
หนีหนี หนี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 
ไปตาไฟตาไฟ
นี่น่าจะเป็นหมวกอันนี้น่าจะเป็นหมวก
ตาไฟ
เฮ้ย
เลย
อะไรเอาไม่ใช่
อุ้ยโดน
ไม่ใช่ตาไฟเมื่อกี้
ตามันเป็นไฟนะมึงเห็นไหมนะ
อ๋อเลือกขึ้นหลอดแล้วไง
เหลือง ฟ้าเหลือง
มันจะปล่อย skill รัวขึ้นแล้วมั้งน่าจะใช่ เฮ้ย
อันนี้น่าจะขาดหมวก
อะไรเลเซอร์หรือเปล่า
โอ้ยเฮียนั่นอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันอุกกาบาต
ไอ้นี่ปล่อยรัวขึ้นมันปล่อยรัวขึ้นมันปล่อยรัวขึ้นมันหามาปล่อยรัวขึ้น
ไม่เป็นไรกูหนีได้สบายไม่
คลั่งไงผมคลั่ง
อันนี้หลบง่ายสุดไหม
ต้องกลัว
ผมคลั่ง คลั่งนะครับผมคลั่ง
โอ้ยเฮียหนีง่ายมากเลยครับ มันไม่ได้ยากนะเลยเอาจริงๆมันง่ายมากเลยเว้ย
จริงๆมันง่ายเว้ย
อยู่ที่ว่าคนเล่นจะโง่เปล่า
อืมไอ้หลบ หลบหลบระเบิดอะง่าย
แต่เลเซอร์อะไอ้เม็ดไอ้กินปากจะยาก
แล้วหลบแล้วมึงจะหลบไอ้สิ่ง
ถ้ามันปล่อยกินปากมาตอนตาแดงมันจะเป็นไงวะ
ทุบมือ
มันจะแบบว่า
มันคงจะไวอะ
มันแบบน่าจะแบบเล่นไวมาก
ไอ้สิ่งที่พวกมึงควรกลัวคือหมวกเว้ยไอ้สิ่งที่พวกมึงควรกลัวคือหมวกเว้ย
ก็ มันหมุนคอ
ไม้หมุนคอมึงแล้วหมุนคอเหมือนนั้นมัน
ใช่ใช่ละใช่ละใช่ละนี่น่าจะได้ ใช่ก็ใช่ ทำไมต้องให้มีคาร่าตัวแบบ
แล้วดูให้มันที่มัน
อย่าง
อยากได้แบบซามูไรอะไรเงี้ยดาบซามูไรอะไรเงี้ยแบบว่าตีแขนขาดวะ
ไม่ใช่ด่าไม่ใช่ด่าไม่ใช่ด่าไอ้ม้าไอ้สัตว์
เออ เราใจมาคู่สกิลจนตายอะไรเงี้ย
ระดา อุ้ยเฮียกูลืมดูแต่ไว้แต่
อุ้ยเกือบ
อุ้ยสไลด์ไม่ทัน
เกือบแล้วไงล่ะ
เกือบตายแล้วจะตายอีกรอบแล้วเนี่ย โดน
แต่
ไม่เป็นไรรอบ
damage เดียว
ว่ากู
เกมเลย
ก็ตายแล้ว
คือแบบ
เพื่อนกูจำได้แต่กูถ้าตายรอบนี้คือจบเพื่อนถ้าตายรอบนี้คือจบ
เราโดนอีก damage เดียวเราก็ตายแล้ว
มัน
โอ้ตายเพื่อน
ใช่เพื่อนอันนี้ตีได้
ไหนฟันอ่ะ
ถ้าขึ้นสีฟ้าต้องถ้าขึ้นกรอบสีฟ้าต้องตีได้เพื่อนถูกละ
ปกติ ไม่กูรู้
ก็ใช่ไงก็บอก
เลือกเลือก
แต่มึงไม่ แล้วทำไมมึงไม่ช่วยกูตี
กูไปตีอยู่เมื่อกี้เพื่อน
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เชียวอุ้ย
อ๋อ
เร็วมากเร็วมากเร็วจริงๆ เร็วจริงๆ
เป็นดิจิตอล เราเป็นดิจิตอลดิจิตอลเราเป็นดิจิตอล
ไอ้เหี้ยโว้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 
กินปากแรงมากจะบอกไว้เลย จบ หลบ
โอ้ยโดน โคตรเจ็บเลยแล้วมันนานมากไง
ใช่เพื่อนรอบนี้มันนานๆขึ้นแล้วมันจะเร็วขึ้นมาก
เดี๋ยวมันเจอ
เราจะตายแล้วเพื่อนเราจะตายแล้ว
แน่ อันนี้ถ้ามึงเห็น
เราตายรอบนี้เราจบเลย
ไอ้ปล่อยลูกไฟรอบเนี้ยมันจะยากขึ้นเพื่อนเพราะว่าคือแบบว่า
หรอ
ในจริงไม่ใช่
ใช่มัน
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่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 
เยอะขึ้นเร็วขึ้น
ถ้ามันถอดหมวกอ่ะไม่ฟังกูถ้ามันถอดหมวกอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วเว้ยมันหมุน360 องศาแบบมันไล่ทุกที่อ่ะ
หรอ
ต่อให้มึงรอดต่อให้มึงเก่งก็
เฮ้ย
แบบนี้
อุ้ยสวยเราต้นไม้ไม่ตาย
เอ้ากดผิดอะไรวะ จะตายแล้วเพื่อนเราตายรอบนี้คือเหลือแค่พวกเองสองคนละ
นะ เราตีได้นี่หว่าเรานี้
ตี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  สู้ๆเพื่อนเหลืออีกไม่เยอะนะเหลือน้อยตีเดียว
ก็เลยเยอะๆนะ
ไอ้เจ้าเลือด
ไม่ได้น้อยเลยไม้ข้างล่าง
ไอ้ไม้
ไม่ได้ดูเลยไม้อะไร
ไม่โดนเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ยโอ้โห
ไม่ได้ดูที่เลยโอ้
ขอโทษ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับโค้ช
ไอ้ กูตายได้แต่ห้ามเพื่อนกูห้ามตายเพราะมันจะขาดแล้ว
นะ
เอาที่
ถ้าจะถอดหมวกแล้วดูทรงรอบนี้
ไอ้กองคนน่ารักคนนี้
ดู
ไอ้โลนเอ้ย
ไม้ลงไปอยู่ตรงกลางทำไมแล้วโอ้โห
โอ้ ไม่ได้มองพื้น
ไม่ มองพื้นเลยดิเพื่อนมันที่คือมันมองอย่างเงี้ยคือมันอยากให้เรามองหน้ามันเว้ย
ขอโทษครับพี่
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ดูเหมือนกัน
อ๋อต้องดู stamina มันนะเพื่อนเห็น stamina มันปะ
ไม้แล้วไม่ดูพื้นเลยอ่ะ
ขอโทษ ถ้า stamina มันหมดก็คือจะตีได้เว้ย
ดูเพื่อนมึงไม่ดูมึงดูพื้นหน่อยนะ
เราโดนอีกทีเดียวเราตายแล้ว
ไม่ห่วงโอ้โหหลายรอบแล้ว
บอล
นี่ไง stamina หมดเอ้า
เอ๊ะนี้หมดละมาแล้ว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 
อ๋อตีอีกรอบหนึ่ง
อีก จริงๆถ้าเล่นคนเดียวมันจะ damage เข้าแรงมากแต่นี่เล่นกันหลายคนจะ
หายใจกับพวกมึง
damage น้อยมาก นี่ไงสอง
เปิด
มึงฟาดทีเดียวทั้งหมดไม่ได้เหรอวะจะโกงเกินไป เฮ้ยอย่าฉีดเลเซอร์เอ้ยอย่าลูกบอลลูกบอล
เฮ้ยมันถอดหมวกเพื่อน
เฮ้ยถอดหมวกแล้วหาหมวกทิ้งแล้วเฮ้ย ไม่ต้องอย่าโดนหมวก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 
ต้องหลบยังไงวะไอ้เวร
อุ้ยเฮียโว้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้ยเต็มเต็ม
อุ้ย อุ้ยโอ้โห ฟ้าเดินเต็ม เหลือมาเก่งกับสุดท้ายละ
รีไว้คืออะไรวะโอ้โหแล้วต้องใช้75 Robux แต่กูไม่มีสักโล
ก็เราเอามึงตั้งมันแล้วไหม ไม่ดูพื้นวะ
กูตายสัตว์
นั่นแหละทำไมตอนมึงยังไม่ตายไม่ดูพื้น
บ้างได้ยินบ้าง ได้ยิน ได้ยินกูบ้าง
กูขอโทษ
ได้ยินกูบ้าง
ได้ยินได้ยิน
โอเค
มาดี
ไอ้นี่
ไป
stamina หมดแล้วรีบฟันเร็ว
ทำเวลาแล้วเพื่อนทำเวลา กูจะตายอยู่แล้วเพื่อน เฮ้ยมัน stamina หมด
อีกรอบเดียวเนี่ยอีกรอบเดียวเพื่อน
ใช่เหรอไม่ได้ไม่น่าใช่ไม่ได้อีกสองรอบ ไอ้ปลาโมอีกแล้วกูมุงหลบยาก
ไอ้เจ้าโดนเต็มเต็มเลย
แล้วกูเหลือชีวิตเดียวไงแล้วกูเหลือชีวิตเดียวไงแล้วกูเหลือชีวิตเดียวไง
ถ้าตายคือตายเลยเจ้า
กูบอก
ใช่เพื่อนกูโดนทีละ
กูบอก
เหลือเจ้า
ตาย
กู
คนเดียวก็ไหว
เลยนะ กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกกูจุกกูจุกโอเครอด
เอ้ยเหนือ เฮ้ยสวยเหนือเอ้ยตีได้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 มันจะวางมือรีบไปรอตีเลยรอตีเลย
ตึงไปหรือเปล่า โอเคได้เพื่อนได้ได้ แต่ผมตึงตุ้ยเชีย
เอาเหนือ
กูบอก
เกือบแตกสวย
เอ้ยรอดเว้ยเหนือ
มาดิวะพี่ยังตึงเกิน
ตายตายตายไอ้เจ้า เฮ้ยต้องตายแล้วต้องตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียว อู้นิดเดียว
โอ้ยอีกนิดเดียวเหลือทำไม เหลือโอเค
โยนหมวกแล้วแน่เลยเนี่ยไม่ใช่เว้ย ไอ้เจ้ามันเหลืออีกหนึ่งชีวิตใช่ปะ
ตอนไหนใช่เหมือนคนพูด
ว่ามึงจะ ลงยากสุดละกว่า
Yes, yes, yes. Yes, no, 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 oh my god, oh, very good, very good, oh my god, ห่วย
เฮ้ยล้มอยู่เหมือนกันเนี่ย Ring Master อ๋อบอสตัวนี้มันชื่อ
อ่า
Ring Master เพื่อน Ring Master ลิงอ่ะ
เดลิง
ลิงอุรังอุตัง Master เพื่อน
เดลิงเดลิงเดลิง
เฮ้ยตีได้ตีได้ตีได้
ไม่หมดแล้วโอเครอบนี้ได้
เนี่ย
ไปตีดิไอ้อีกรอบนึงอีกรอบนึง
รอบนี้ได้ มา
สวยสวยชนะแล้ว เอ
เฮ้ยชนะแล้วชนะโอเคสวยชนะแล้วครับน้องๆ เย้ โง่ไงควาย กระจอก
แต่กูตายไง
เขาก็ไม่ได้ตึงในขนาดนั้นนะครับแต่ผมแม่งตึงไปหรือเปล่า
แค่นี้มัน
แบบผม
จริงๆคือ
แบบเหลือชีวิตเดียวผมก็ยังรอดอ่ะแบบดวงผมดีเกิน
จบจบแล้วใช่ปะนี่คือจบแล้วใช่ปะ
ได้นี่จบแล้วนี่จบแล้วอันนี้
ไอ้ดีแบบ เออ ไอ้ดีแบบไอ้ดีบอกผมโคตรพอดอกผม เออ
ก็ชิวอะครับผมชิว
ประเด็นคือกูตาย
แล้วแบบ แล้วผมแม่งโคตรเดอะแบกอะ
มึงเคยรับด้วยแบก
กูไม่รู้วิธีเล่นเฉยๆเลย
เออ กูรู้นะเพื่อนแต่กูหาจังหวะเล่นยากเพื่อน
ตอแหลควายต่อให้รู้มึงก็ แล้วไงต่อวะแล้วไงต่อ
ไปออก
ออกเลยเพื่อนก็ออกเลยออกเลย โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแล้วครับก็นอนดีกว่านะตอนนี้กี่โมงแล้ววะตอนนี้ตี 1แล้วนะ อยากทำเหี้ยดึกๆเนี่ย โอเคก็พอแล้วนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ